วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมเรือครับ เรือแข่ง นี่ฮะโอ้โห เรือแข่งได้นะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับทำมาหากินได้ด้วยนะฮะนี่ครับ เรือบือครับโอ้โหแต่ละลำนี่สวยมากเลยนี่จะให้เพื่อนๆดูครับ โอ้โห เรือแบบนี้เขาเอาไว้สำหรับทำมาหากินได้แล้วก็เอาไว้สำหรับวิ่งเร็วๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ปลดระวางแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
หักเหรอ
และปั้ม
อ๋ออย่างนี้ที่เป็นเรือแข่งใช่ไหม โอ้ถึงขนาดหักเลยเหรอ
หักเป็นท่อนเลย
อย่างนี้บินป่ะ บินนะ <laughs> โอ้โห นี่ฮะเป็นเรือที่เอาไว้สำหรับออกทะเลนะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับวางอวนวางลอบอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ทำมาหากินได้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ยามเย็นๆ ของแถวจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อนๆของเราก็มีเรือกันเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหอันนี้ให้ดูใบจักร นี่ฮะ แสดงว่าผ่านศึกมาโชคโชนเลยนะเนี่ยดูดิ อ๋อที่ว่าเขาขัดใบจักรนี่คือให้มันลู่น้ำเร็วๆเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่มีน็อตเลยอ่ะ
ไม่หลุดครับ
อ๋อแล้วทำไมเกลียวใส่เข้าไปเลย
ตอกเอาพี่
สวมตอกเข้าไปเลยเอามันไม่หลุดเหรอ
เป็นเทปเปอร์
เอาเหรอมัน เหรอ
มันไม่ได้กลมเสมอ
โอ้ มันไม่หลุดด้วย
บิน
อันนี้เหรออ๋อฟันตอโอ้โห
ฟันต่อ คัดฟันต่อ
โอ้ปกติเห็นเคยเขาเห็นมีน็อตคุมนี่ไม่ต้องใช้น็อตคุมเลย งามเลย อ๋อเป็นบูทยาง แล้วถ้าเกิดว่าวิ่งไปแล้ว กลางทะเลก็เกิดมันหลุดไปแล้วทำไง
ก็เปลี่ยน
เข้าถึงอะไร
เรือใส่ครับ
<laughs> เออใช่ต้องมีพาย <laughs> ยุ่งเลยถ้าเกิดไปจักหลุดนะฮะ
ได้เยอะไหมเมื่อคืน
อันนี้คือ อ๋อปู อ๋อที่เราไปวางล่อปู เราก็ได้ปูดำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับให้เพื่อนๆดูปูดำครับโอ้ยอย่างนี้กิโลประมาณเท่าไหร่เนี่ยอย่างนี้นะ
หมูโลเท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ตก400-500ฮะ
โอ้ถ้าแน่นๆใช่ไหม400-500เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่แหละฮะปูดำ สุดยอด นี่ครับที่เขาเอาใบไม้ใส่เพื่อไม่ให้มันกัดกันนะฮะ ปูมันก็จะหลบอยู่ตามใบไม้ โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยที่นี่ก็เหมือนเป็นอู่จอดเรือนะครับเขาก็จะเอาเรือมาพักไว้ที่นี่ นี่ฮะ
เรือเสาลำไหน
ไม่มี
บอกได้เลยว่าเรือแต่ละลำนี่มีแต่แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะเนี่ยเขาก็จะขัดใบจักก่อนขัดให้มันลื่น ให้มันคมให้มันลื่น จะได้ลู่น้ำดีๆ โอ้โห ดูดิ มาสุดยอด เรือไม่มีเบรกนะครับต้องดับเครื่องเอา อ๋อซิ่งได้ครับดูดิ
เออดึงหน้าก่อนดิง
โอ้โห <laughs> เรือเขาดิบได้ด้วยนะเทโค้งกันนิดนึงนะฮะ
เบรกกับมือ
บางลำก็ใหญ่บางลำก็เล็ก
รอด้วยนะเดี๋ยวเขาไม่ได้คิด
เอ๊ะเล็กๆนี่คือเอาไว้เพื่อแข่งด้วยเลยใช่ปะอย่างนี้ใช่ปะ แบบพอพูดง่ายๆว่าถึงฤดูการแข่งก็สามารถเอาไปแข่งได้
ได้ครับ
โอ้โห แจ๋ว นี่ เอาไว้สำหรับทำมาหากินได้แล้วก็เอาไว้สำหรับวิ่งแข่งกันได้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าแข่งนี่ก็คงจะต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ เอ๊ะ เรือเวลาที่เขาจะไปแข่งกันนี่คือเขาก็ต้องมีสเปคใช่ไหมว่าเรือยาวเท่าไหร่อะไรแบบไหนเครื่องเท่าไหร่
ใช่ครับเขาจะ จำกัดเป็นรุ่นนะครับ
อ๋อ ต้องมีจำกัดเป็นรุ่นๆของเขาด้วยเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปนั่งเรือเล่นนะครับวันนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆได้ลองไปชมดูบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เท้าเลย
น้ำมาลง
ข้างหมูก็ทำมากกัน ของหมูก็ทำมาก ของผมจะแข่งได้แล้วครับ บ้าน ได้แล้วเนาะ
ยกครับยกครับ
รับเลย
5 คนยกปิวเลยครับ ยกเรือเอาลงน้ำ อู้ระวังลื่นนะฮะนี่ฮะยกเรือลงน้ำ โอ้โห แถวนี้เรือบือเยอะมากเลยสุดยอด ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำมันก่อน นี่ฮะ เติมน้ำมัน
แรงที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้แต่ละลำนี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับเรือเอาไว้สำหรับออกทะเลไปหากุ้ง หาปูหาปลาได้นะครับ ที่นี่จันทบุรีนะฮะ
ไม่อยู่อะ
ไปไหน
ก็เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะสายทำมาหากินครับแล้วก็มีเรือด้วยนะโอ้โหแจ๋วเลย วัยรุ่นสายทำกิน
ทิ้งนี่ไก่ก็ไปลำไส้แตก
ไปไม่ได้ กลัว เอาลำที่ไม่เร็วอ่ะ โอ้โห เสียงได้ใจเลย สุดยอด เสียงนี่โหยโคตรได้ใจเลย เสียงแตกเลยอ่ะปัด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 นะฮะโดยครับ เป็นวัยรุ่นเลยครับโอ้โห วัยรุ่นแถวนี้ชอบเรือครับนะฮะ เขาก็อยู่ริมน้ำนะครับเรือก็ไว้สำหรับทำมาหากินได้นะฮะนี่ฮะ
ไอ้เหี้ยแทนมึง
สุดยอด
จะถึงไม่
แน่นอนจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกันครับ
แล้วก็ผ่านนะ ซื้อที่สองไหน ฮะซื้อที่สองไหนนั่นนะดินั่นนะดิ
โอ้โห เสียงได้ใจเลยปนกล้องนะพี่ นี่ครับโอ้โห เรือบือสุดยอดเลย พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศครับนี่ครับนะฮะยามเย็นๆ ของแถวแถวจันทบุรีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกันนะครับ เรือบือเหล่านี้นะครับเขาเอาไว้สำหรับออกทะเลนะฮะทำมาหากินได้นะครับนะฮะ สุดยอดเลย